สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะ5วิ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้หยุดใจ เพื่อฟังธรรมะ และข้อคิดที่ช่วยให้ใจเบาขึ้นในแต่ละวัน วันนี้กระผมขอนำเสนอ 5 คำสอนจากแนวคิดในพระพุทธศาสนา ที่ไม่ต้องเข้าใจธรรมะลึกมาก ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทุกคนล้วนเคยทุกข์ เคยผิดหวัง เคยรู้สึกเหนื่อย แต่ถ้าเรามีแสงเล็กๆจากธรรมะ คอยส่องทางใจ บางครั้งแค่ได้ฟัง ก็ช่วยให้เราหยุด และหายใจได้ลึกขึ้นอีกนิด ขอเชิญตั้งใจฟัง 5 คำสอนนี้ด้วยใจสงบนะครับ ข้อที่ 1 ทุกข์มีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่มีไว้ให้กลัว ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอความทุกข์ แต่ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี หากเราเรียนรู้มันอย่างเข้าใจ มันจะกลายเป็นครูที่สอนให้เราเติบโต บางครั้ง ทุกข์จึงเป็นบทเรียนล้ำค่า ที่ความสุขให้ไม่ได้ ข้อที่ 2 สิ่งที่แน่นอนที่สุด คือความไม่แน่นอน เราเสียใจเพราะเราคิดว่า สิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอดไป แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีอะไรคงทน ความเข้าใจในความไม่แน่นอน จะช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ข้อที่ 3 จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ไม่ได้ฝึก ก็เหมือนลิงที่กระโดดไปมาไม่หยุด แต่ถ้าเราแค่ฝึกหยุด หยุดคิดฟุ้งซ่าน เริ่มด้วยลมหายใจเข้า ออก เราจะเริ่มรู้ว่า ความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คิด ข้อที่ 4 ไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับตัวเราเอง คนอื่นให้คำแนะนำได้ แต่อยู่กับใจเราไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนทาง แต่ท่านไม่สามารถเดินแทนเราได้ เมื่อรู้ว่าชีวิตอยู่ในมือเรา เราจะไม่รอปาฏิหาริย์ แต่จะสร้างมันด้วยตัวเอง ข้อที่ 5 ความโกรธเหมือนไฟเผาใจเราเองก่อน เวลาโกรธ ใจเราร้อน ใจเราไหม้ ไม่ใช่ใครที่ทุกข์ แต่คือเราที่เป็นเหยื่อของไฟนั้น ถ้าเรารู้จักหยุด รู้จักปล่อย ใจจะกลับมาเย็น และเบาอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้ง 5 ข้อนี้อาจไม่ใช่คำสอนที่ฟังแล้วชีวิตเปลี่ยนทันที แต่หากเราค่อยๆซึมซับ วันละนิด ใจจะค่อยๆสงบขึ้นเอง โดยไม่ต้องฝืน หากชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะ5วิ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่พาใจเรากลับมาเบา ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจสงบ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ